วัสดีค่ะวันนี้นะคะก๊อฟจะอยู่กับ Mu-X นะคะ ในรุ่นของตัว Ultimate นะคะ และก็จะมาเปรียบเทียบในระหว่างรุ่น Ultimate นะคะ กับตัว Active ค่ะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ตัวที่เห็นด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า two-tone โครเมียมนะคะ ส่วนตัว Active จะเป็นสีดำค่ะ ต่อมานะคะที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของไฟตัดหมอกนะคะอ่าถ้าตัวท็อปของเราหรือตัว ตัวนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาแต่ตัวเริ่มต้นจะไม่มีค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาต่อกันด้วยที่ขอบล้อค่ะ ขอบล้อที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นในรุ่นท็อปก็คือจะเป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนตัวเริ่มต้นจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ความแตกต่างขึ้นมาค่ะ ไล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของกรอบกระจกมองข้างนะคะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นสีดำล้วน แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะเขาจะเป็น two-tone นะคะ แล้วก็มาในเรื่องของกระจกค่ะ สังเกตด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ จุดอับสายตาด้วยนะคะ ตัวเริ่มต้นจะไม่มี ต่อมาค่ะ ที่ประตูนะคะ ถ้าตัวนี้เขาจะใช้กุญแจ cruise control นะคะ ตัวเริ่มต้นจะเป็นกุญแจนะ ธรรมดานะคะ ต่อมาที่เห็นนะคะ ชัดเจนนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยค่ะนะคะ ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีด้านหนึ่งด้านในในการควบคุมเสียงนะคะ ส่วนตัวนี้เขาจะมีใน cruise control มาด้วยค่ะ ต่อมาภายในนะคะ ที่เห็นชัดเจนในเรื่องของสีเบาะค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะ Coolmax นะคะ ลายพรีเมียมค่ะ มาพร้อมกับที่ปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทาง ส่วนตัวเริ่มต้นนะคะ จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ แล้วก็ยังไม่มีในเรื่องของเบาะไฟฟ้าค่ะ ต่อมาขนาดหน้าจอค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้แล้วค่ะ ค่ะ ไล่มาที่ท้ายนะคะ เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือตัวในในเรื่องของอ่าตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะมีฝาท้ายไฟฟ้า และตัวเริ่มต้นจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ